เด็กๆเปิดหน้านี้นะคะ หน้านี้โจทย์บอกว่าให้เด็กๆฟังนิทานแล้วกากบาทคำตอบที่ถูกต้อง นิทานบอกว่าฝูงมดจำนวนมากขนไข่และอาหารจากรังของตนขึ้นไปไว้บนต้นไม้ แล้วเที่ยวป่าวประกาศบอกสัตว์อีกมากมาย พวกเจ้าทั้งหลายรีบขนย้ายข้าวของแล้วพาตนเองขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เพราะคืนนี้ฝนจะตกหนักและเกิดน้ำท่วมเหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างเชื่อฟัง และพากันขนย้ายขึ้นต้นไม้กันอลหม่าน แต่ครอบครัวของหนูไม่กระตือรือร้นที่จะขนย้ายอพยพขึ้นต้นไม้เหมือนสัตว์อื่นๆ มดตัวหนึ่งเห็นดังนั้นก็เตือนพวกหนูอีกครั้ง พวกเจ้าเร่งย้ายของแล้วพาลูกๆของพวกเจ้าขึ้นต้นไม้เร็วเข้า คืนนี้ จะเกิดน้ำท่วม แต่พวกหนูกลับไม่สนใจถามมดกลับไปว่า แล้วมดอย่างพวกเจ้าล่ะรู้ได้ไงว่าพายุจะเข้าแล้วเกิดน้ำท่วม ถ้าเจ้าตอบข้าได้ข้าก็จะย้ายทันที มดได้ยินอย่างนั้นก็ส่ายหน้าแล้วก็จากไปในทันที เวลากลางคืนก็เกิดพายุขึ้นจริงๆ ฝนตกหนักจนน้ำท่วมเป็นจริงดังที่มดพูดไว้ ครอบครัวหนูทุกตัวต่างจมน้ำตายหมดเลยคำถามข้อที่1ฝูงมดขนไข่และอาหารไปไว้ที่ไหนคะ 1ใช่ไหมในกล่อง 2ในถ้ำ 3ในต้นไม้ บนต้นไม้ อ๋อ ถูกต้องค่ะ บนต้นไม้นั่นเอง กากบาททับรูปต้นไม้เลยนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่2ถามว่าทำไม มดถึงขนไข่และอาหารไปไว้บนต้นไม้ 1ฝนตก 2แสงแดดแรงจ้า 3เกิดสายรุ้ง อ๋อ ถูกต้องค่ะ ฝนตกลงมาเกิดพายุนั่นเอง ต่อไป สัตว์ชนิดใดไม่เชื่อว่าเกิดฝนตกและน้ำท่วม สัตว์ชนิดไหนนะที่เขาไม่เชื่อ ถูกต้องค่ะ หนูนั่นเอง เขาไม่เชื่อว่าเกิดฝน เขาก็เลยจมน้ำตายเลย หน้าต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไป เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้ หน้านี้ ให้เด็กๆกากบาทภาพที่สะกดด้วยสระโอ เด็กๆชี้ภาพแรกค่ะ พูดพร้อมกัน อ โอ งอ โอ ไม้เอก โอ่ง มีสระโอไหมคะ ถูกต้องค่ะ มีสระโอ ให้เด็กๆกากบาททับภาพนี้ไปเลยค่ะ ต่อไป ภาพนี้นะคะ เด็กๆพูดตามครูแพรวค่ะ ตอแองอแตง มอโอโม อ่านรวมกันว่า แตงโม มีสระโอไหมคะ มีให้เด็กๆกากบาททับภาพนี้ไปเลยค่ะ ต่อไปภาพที่3ภาพนี้เด็กๆพูดตามค่ะ รอโอมอรมไม้เอกร่ม มีสระโอไหมคะ ไม่มี ต่อไปภาพข้างล่างนะคะ ภาพนี้เด็กๆพูดตามนะคะ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ มีสระโอไหมคะ ไม่มี ไม่ต้องกากบาทนะคะ มาต่อมาภาพนี้เลยค่ะ พูดตามนะคะ ซอโอมอสม ไม้โท ส้ม มีสระโอไหมคะ ไม่มี ต่อมาภาพนี้ค่ะเด็กๆ กรออะกะ ปอรอโองอโปง อ่านรวมกันว่า กะโปง มีสระโอไหมคะ อ๋อ มีสระโอสะกดให้กากบาททับภาพกระโปรงไปเลยค่ะ ต่อไปภาพนี้ค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ ซอโอโซ ฟออาฟา รวมกันอ่านว่า โซฟา มีสระโอไหมคะ อ๋อ มีค่ะ เด็กๆกากบาททับภาพนี้ไปเลย ต่อไป ภาพนี้ค่ะเด็กๆพูดตามนะคะ คอโอมอโคม ฟอไอไฟ อ่านรวมกันว่า โคมไฟ มีสระโอไหมคะ มีสระโอ ให้เด็กๆกากบาททับภาพโคมไฟเลย ต่อไปภาพนี้ค่ะเด็กๆ ตอโอโตไม้ตีโต๊ะ เขามีสระโอ แต่เขาเป็นสระโอ เด็กๆไม่ต้องกากบาทนะคะ เพราะเขาคือสระโอ ต่อไป ภาพนี้เลยค่ะ ปออีนอ ปิน ไม้เอก ปิน ตอเต่าสระโอ อ่านว่า ตอโอโต รวมกัน ปินโต มีสระโอไหมคะ มีให้เด็กๆกากบาททับไปเลย ต่อไปภาพนี้ค่ะ หัวอะไรคะ หัวใจพูดพร้อมกันค่ะ หออัว หัว ซอไอ ใจ รวมกันอ่านว่า หัวใจ มีสระโอไหมคะ ไม่มี ภาพสุดท้ายภาพนี้พูดตามนะคะ รอโอโร มออามารวมกันอ่านว่า โลมา โอเคค่ะ เด็กๆมีสระโอไหมคะ มีสระโอสะกดให้เด็กๆกากบาททับไปเลยค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้ววันนี้เราก็ทำสองหน้านะคะ โอเค เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ